สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงเขาเพื่อนครับผม วันนี้มาใส่กุ้งครับ มาคนเดียวอย่างนี้ครับพี่น้อง สายเดียวเลยครับช่วงนี้ครับผมพ่อปวดเข่าครับมาว่าไหนครับผม นะครับขอใส่เยอะด้วยพี่น้องนะนี่ครับ จังใดก็ติดตามรับชมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพ่อเลี้ยงครับเพื่อนครับผม
โอเคพี่ นี่ครับพี่น้องใส่แล้วเบิ้ลแล้วครับนี่ หูน้ำขึ้นแห้งน้ำขึ้นหลายครับผมหาหมองใส่บ่ได้ครับ ในที่วางถิ่มไปนี่ครับผมแล้วสิมีบ่มีครับ นี่ครับ นะครับรุ่นกันมื้ออื่นเช้าครับผม นี่ครับพี่น้องหลังแรกโอ้ใส่บ่ได้ดีครับผมมีแต่หนาม ที่เขาบ่เขาครับ อืมเงียบด้วยล่ะ โอ้พี่น้องเขาอยู่ ครับเขาอยู่ครับผมไม่เขาบ่หลายไหมพี่น้อง นะครับรุ่นหลังต่อไปแล้วครับผมนี่ ครับพี่น้อง อีกหลังนึงครับ โอ้ใส่ไปเขินๆไหมจมหมดเลยครับ อ๋อ อืม ไม่ค่อยเข้าปานใดพี่น้องฝนมันตกเมื่อคืนครับ นะครับรุ่นหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง เข้าอยู่ครับกุ้งกันเลยทั้งกุ้งทั้งหอยแล้วครับนะครับรุ่นหลังต่อไปครับผม ครับอีกหลังนึงครับพี่น้อง ฝนตกไหม ถ้าฝนตกนี่กุ้งสิค่อยเข้าปานใดครับพี่น้อง อืมก็ได้อยู่ครับ พี่น้องโอ้ ค่อยหน่อยนี่ไหมฝนตกเมื่อคืน นี่ครับ สุอยู่นี่ครับพี่น้อง โอ้ประมาณประมาณมื่อนี้ไปครับหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง หลังนึงครับ อืมเขาอยู่พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ พอได้ก่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนมันตก มีหมายใส่แล้วครับนี่ ไปครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับผม นี่พี่น้องอีกหลังหนึ่ง โอ้เขาทุกหลังอยู่ครับผม อืม เห็นปะ นี่ครับพี่น้อง ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ อืม อันนี้ก็เขาอยู่ครับพี่น้อง แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ เสียดายว่าเมื่อคืนฝนตก นะครับรุ่นหลังต่อไปครับผม โอ้นี้ไม่ค่อยไปไหนครับผมกันเลย หาอีกสักละหลังนี้ก็ได้ โอ้พี่น้อง โอ้ หลังนี้หลาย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  โอ้ พูดแล้วครับ ไม่ โอ้กุ้งกองอะไรอยู่ พูดแล้วครับ มีหลายหลายหลังนี้หลายพูดแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดไปครับหลังต่อไปครับผมใส่น้อยอีกหลังกันเลย น้ำขึ้น นี่ดิ นี่น้องจมไปเลยครับมักเลิกเลยนี่ โอ้พี่น้อง โอ้ โอ้เข่าเข่าเข่า คุณล่ะ พี่น้องเอ้ยใส่ไปสิบเอ็ดหลังเลยครับผมมามาหมุ่งข้างเบิดครับนี่พี่น้อง ถือว่าสุดยอดครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า พี่น้องเห็นบ่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปแล้วครับผม ครับพี่น้อง เอ้าโมเมนโอ้พี่ ห่างเลย อืมตอนนี้ไม่ค่อยเป็นไร พี่น้อง บ่หลายบ่หลายหลังนี่ นะครับลงต่อไปครับผม พี่น้องมีหลังหนึ่งครับ หึเบิร์ดเลยติ เบิร์ดไว้ใช่หรอ อืม เขาหลายครับ อืมพี่น้อง ครับ อ่ะซิเบิลเลยครับพี่น้องโอ้เบิร์ดไว้แท้ ซิเบิลหลังนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เมื่อใดที่ฝนตกอะสิประมาณนี้แหละครับผมกุ้งสิบ่ค่อยเข้าครับนี่ ครับ เขาแน่มาเขาแน่แล้วครับผมนี่ก็ หลังแรกเขาไรก็เขาร้ายหลังแรกเขาไหนก็เขาไหนครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกลับบ้างครับผมเดี๋ยวไปเทเบิ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้สิบเอ็ดหลังครับ ฝนตกไหมพี่น้องมันได้ว่าเขาครับ แต่อย่าไปซีเรียสได้พี่น้องเด้อนี่ มีความตุนการดักก็พอแล้วครับนี่ได้บ่ได้ก็ ถือว่า สนุกสนานไหมครับนี่เราก็ มีความลุ้นมีความว่าเขาหรือบ่เขาครับแต่ก็ซ้ำนี่ก็ได้หลายครับพี่น้อง สิบกว่าหลังครับ ปูกับตัวหนึ่งครับ ครับ พี่น้อง กุ้งตัวงามๆนี่ครับเอาไปก้อยได้พี่น้องเด้อนี่ ครับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหล้วครับผมยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับผม ฝากติดตามผมกับพ่อไปเรื่อยครับนี่ ก็สิดักกุ้งให้เบิ่งไปเรื่อยครับนี่ ครับ